เทรน หลานให้ตัดปาล์มเดี๋ยวจะดูว่า จะตัดได้ไหม ดูนะครับ เดี๋ยวดูดู ดูคนแทงดูคนแทงอ่า จัดเลย อ่ายังไม่ถูกวิธีนะครับ ให้สังเกตนะ สังเกต ปาล์ม ลักษณะนี้ จะมี ช่องเสียบอยู่ทางนี้แต่ทางนี้แทงยังไงก็ไม่ขาดเพราะว่า ทางนี้มันเป็นไอ ทางลึกนะครับผม อันนี้เขาเรียกทางรับทลาย อ่า เวลาสังเกตสังเกตเวลาตัดเรา เอียง ไอเฉียง ใช้เสียมแทงแบบเฉียงเฉียงใช่ไหมครับเราก็เฉียงตามโคนเลยครับผม วัดระยะ เวลาแทง เวลาแทงให้ จับให้น้ำหนักลงปลายเสียมครับผม วันนี้ผมจะมา เทรน หลานให้ตัดปาล์มเดี๋ยวจะดูว่า จะตัดได้ไหม ดูนะครับ เดี๋ยวดูดู ดูคนแทงดูคนแทงอ่า จัดเลย อ่ายังไม่ถูกวิธีนะครับ ให้สังเกตนะ สังเกต ปาล์ม ลักษณะนี้ จะมี ช่องเสียบอยู่ทางนี้แต่ทางนี้แทงยังไงก็ไม่ขาดเพราะว่า ทางนี้มันเป็นไอ ทางลึกนะครับผม อันนี้เขาเรียกทางรับทลาย อ่า เวลาสังเกตสังเกตเวลาตัดเรา เอียง ไอเฉียง ใช้เสียมแทงแบบเฉียงเฉียงใช่ไหมครับเราก็เฉียงตามโคนเลยครับผม วัดระยะ เวลาแทง เวลาแทงให้ จับให้น้ำหนักลงปลายเสียม ให้อยู่ประมาณหนึ่งเมตร ขึ้นไป หนึ่งเมตรหรือห้าสิบเซนนั่นเองก็ได้ครับผมแล้วแต่ความถนัด แทงตามองศานะครับ ขาดแล้วนะครับแต่ว่าทางมันหนีบอยู่ให้หาวิธี ให้หาวิธีเอาออกนะครับผม อันนี้พลาดหน่อยนึง นี่ครับ ง่ายนิดเดียวครับผม นี่ ต่อไปทางนี้ก็จะเป็นทาง รับน้ำนะครับ จะทำให้ ทลายเต่งตึงแต่ถ้าเราไปตัดออกเลย ทลายนี้จะกลายเป็นทลายที่ ไม่ได้ น้ำหรือขาดธาตุอาหารก็จะทำให้ทลายรีบแล้วก็มีขนเม่นขึ้นเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวจะโชว์อีกทลายหนึ่งนะครับผม สังเกตนะครับผม ให้จับน้ำหนักลงที่ปลายเสียม ไม่ต้องรีบนะครับ ทีเดียว ง่ายๆ ขอบคุณครับที่รับชม